คุณตอบข้อโต้แย้งในหัวของคนได้คุณจะยิ่งชนะใจคนมากขึ้นคนที่หมดรักเกิดจากการตั้งคําถามในหัวของเขานะครับหรือว่าเวลาเราหมดรักใครนะครับเราก็จะตั้งคําถามในหัวของเราต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงเขาก็จะหาคําตอบดีๆไม่ได้คนเวลาตั้งคําถามกับคุณเนี่ยมันจะหาคําตอบไม่ได้นะครับเพราะสมองมนุษย์มักจะไหลลงสู่ที่ต่ําเสมอความคิดของมนุษย์สิ่งที่จะคิดอย่างเดียวคือคิดลบถามว่าทําไมมนุษย์ถึงคิดลบเป็นนิสัยเพราะดูข่าวลบ นี่อธิบายได้ชัวร์เพราะดูเขาลบครับถูกเทรนให้คิดลบเสมอครับเพราะสมองมนุษย์มักคิดลบอยู่เสมอเมื่อเราไม่ได้ชี้นําความคิดของเขาเขาก็จะคิดลบกับคุณสามประโยคนะครับที่ตอบข้อโต้แย้งในหัวของคนได้แล้วจะทําให้คนหลงไหลเรามากขึ้นประโยคที่หนึ่งครับคุณต้องใช้ประโยคแบบน,นี้เวลาที่คนมันมองว่าเนี่ยเอ,อเราอาจจะเป็นคนขี้ริขี้เหนีเพราะแก่แล้วนะครับเหี่ยวแล้ว ย่อนแล้วยานแล้วคุณต้องแคปประโยคแบบนี้เปิดครับว่าฉันอาจจะไม่ใช่คนที่สวยที่สุดแต่ฉันคือคนที่รักคุณมากที่สุดคือตอนนี้เหตุผลของสมองเนี่ยครับมันไม่มีอะไรมามาเบนน้าหนักครับสมองมนุษย์มันเป็นเป็นแบบนี้ครับเวลาที่มันคิดอะไรเนี่ยถ้ามันมีข้อมูลอีกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณไม่สวยคือแก่แล้วอ่ะคุณต้องมีวิธีการเบนน้ําหนักว่าฉันอาจจะไม่สวยก็จริงแต่ฉันคือคนที่รัก ที่สุดครับมันจะกลายเป็นรูปนี้ครับเขาจะแพ้ครับนะครับเราความคิดเขาครับเราจะชนะครับคุณแค่ต้องมีประโยชน์ในการกอดให้น้ําหนักของคุณมากกว่าแล้วเขาก็เลือกคุณครับหรือประเภทเช่นเราอาจจะเขาอาจจะมองว่าเราไม่รวยครับคุณต้องใช้ประโยชลักษณะนี้ครับฉันอาจไม่รวยแต่ฉันก็จะไม่ทิ้งคุณในยามลําบากดูมีน้ําหนักขึ้นมาทันทีสามครับฐานะของฉันอาจไม่ดี แต่ฉันก็มีความซื่อสัตย์เป็นทุนมันคือการเคลียครับคือคนมันจะคิดอยู่ลักษณะนี้ครับว่าคุณไม่เก่งไม่หลอ่อไม่สวยไม่รวยไม่ดีไม่ดังคุณมีความอยากจนนะครับอะไรต่างๆพวกนี้แต่คุณต้องหาเหตุหาเหตุผลมาเบนว่าถึงแม้ว่าฉันจะเป็นจุดๆแต่ฉันก็มีคุณสมบัติจุดๆเพราะอะไรครับเพราะคุณต้องให้ข้อมูลกับสมองครับไม่งั้นสมองมันจะคิดลบกับคุณไม่พอครับครูคอมมีอีก3 8สบปประโยคกับนะครับ จิตวิยาชนะทุกข้อโต้แย้งในใจของคนคือพูดง่ายๆไ,ไม่ไม่มีใครสามารถมีข้อโต้แย้งในตัวของคุณได้เลยถ้าคุณได้บทนี้ไปครับเนื้อหาเนี้ยมาจากคลาสในเว็บไซต์ a l a c c o m ซึ่งอันนี้คุูคอมเป็นเมมเบอร์ครับของเว็บไซต์ต่างประเทศครับอันนี้ต้องจ่ายปีละหลายหมื่นครับกว่าจะได้ข้อมูลนี้ครับปีละหลายหมื่นครับไม่ต่ำกว่าสามหมื่นครับแต่คูคอให้คุณฟรีเอาไหม คือพูดง่ายๆเมมเบอร์สามหมื่นเก้าเนี่ยกับวันนี้คูคอมหาข้อมูลอันนี้มาให้คุณฟรีเอาไม่เอาก็เรื่องของคุณครับครอบครัวของคุณครับไม่ใช่ครอบครัวไม่ใช่ครอบครัวของคูคอมนะครับลูกของคุณครับไม่ใช่ลูกของคูคอมน้ําตาของคุณครับไม่ใช่น้ําตาของคูคอมครับแฟนของคุณครับไม่ใช่แฟนของคูคอมครับแต่คูคอมกําลังบอกว่าสิ่งนี้จะช่วยคุณได้ครับพิมพ์รหัสคูคอมจริงใจครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งส8ิบปประโยคเนี้ยนะครับ ในการชนะทุกข้อโต้แย้งในหัวสมองของแฟนคุณครับให้กับคุณในแชทตอนนี้เลยครับ38ประโยค์ครับจิวิยาเคลียทุกข้อโต้แย้งในหัวสมองแฟนถ้าไม่ชนะนี่ไม่รู้จะว่าไงครับถ้าใครคิดลบกับคุณคุณต้องเปลี่ยนให้คิดบวกใครที่คิดว่าคุณไม่ดีคุณต้องเปลี่ยนให้เขาคิดดีใครที่คิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเขาคุณต้องทําให้เขารู้สึกว่าเราคู่ควรกับเขาใครที่คิดว่าเราไม่ใช่เนื้อคู่ของมันคุณต้องทําให้มันคิดว่าเราคือเนื้อคู่ของมันใครที่คิดว่าเราไม่เหมาะสมกับเขา คุณต้องทําให้เขาคิดว่าเขาเนี่ยแหละไม่เหมาะสมกับเราใครที่คิดว่าเราไร้ค่าคุณต้องเปลี่ยนให้เขาคิดว่าเรามีค่าแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์ส คุมสมองแฟนครับซึ่งคอท์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นจิตวิยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกก๊กหรือเปล่ามีมือที่3าหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเอง นะครับเพราะฉะั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ําได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากยากต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีกโก้พวกที่อยากเอาชนะคนุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโก้บบคุณหรือไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คน,นเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทําไมคนเจ้าชู้ถึงมีสเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีสเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี่นะคุณก็จะได้เทคน,คนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่า ทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปากหัวปั๊มือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะอย่างแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะ,อะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟน,นะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นอิวิทยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคอมให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ l i น์แอ แอด L O V E under score ตองนะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ